อัตราภาษีป้ายในกรณีที่เป็นป้ายที่มีอักษรเป็นภาษาไทยล้วน และก็เป็นป้ายที่สามารถเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนข้อความเป็นข้อความอื่นได้เนี่ยเสียอัตราภาษีป้ายอย่างไร สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับป้ายที่เป็นอักษรภาษาไทยแล้วก็เคลื่อนที่ได้หรือเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นได้เนี่ยในกฎกระทรวงกำหนดอัตราภาษีป้ายปีพุทธศักราช 2563 ซึ่งเป็นอัตราภาษีป้ายฉบับล่าสุดมีผลใช้บังคับตั้งแต่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไป ในข้อ 2 วงเล็บ 1 ป้ายที่มีอักษรไทยล้วนเนี่ยในวงเล็บกอไก่ ป้ายที่มีข้อความเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนข้อความเป็นข้อความอื่นได้เขาให้คิดในอัตรา 10 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าป้ายที่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นได้เนี่ยหมายถึงอะไรคำว่าเคลื่อนที่นั้นก็คือลักษณะของป้ายเนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือทิศทางของข้อความเครื่องหมายหรือภาพจากทิศหนึ่งไปยังอีกทิศหนึ่งเช่นจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างเป็นต้นโดยยังคงโฆษณาข้อความเครื่องหมายหรือภาพเดิมตัวอย่างของป้ายที่เคลื่อนที่ได้นะครับเช่นป้ายอักษรวิ่งป้ายที่มีแกนหมุนได้ข้อความเคลื่อนที่ตามกลไกของป้ายซึ่งเคลื่อนที่ได้ป้ายจอภาพโฆษณาข้อความโฆษณาเคลื่อนที่ป้ายกล่องไฟข้อความโฆษณาเคลื่อนที่ป้ายจอ LED ข้อความโฆษณาเคลื่อนที่เป็นต้นตรงนี้หมายถึงป้ายที่เคลื่อนที่ได้นะครับต่อมาคำว่าเปลี่ยนได้ก็หมายถึงลักษณะของป้ายที่มีการเปลี่ยนข้อความเครื่องหมายหรือภาพเป็นข้อความเครื่องหมายหรือภาพได้มากกว่า1ข้อความ1เครื่องหมายหรือภาพสำหรับตัวอย่างป้ายที่สามารถเปลี่ยนได้เช่นป้ายพลิกสลับป้ายจอโฆษณาเปลี่ยนข้อความโฆษณาป้ายกล่องไฟเปลี่ยนข้อความโฆษณาเป็นต้นนี่คือความหมายของคำว่าเคลื่อนที่และเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีป้ายที่มีลักษณะดังกล่าวนะครับเป็นป้ายที่เป็นอักษรไทยล้วนและก็เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นได้เนี่ยเขาคิดอัตราภาษี10 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตรนะครับทีนี้คุณผู้ชมจะต้องชำระภาษีที่ไหนนะครับก็ชำระภาษีณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คุณผู้ชมมีป้ายนั้นติดตั้งอยู่นะครับเช่นในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลหรือในกรุงเทพมหานครนะครับสำนักงานเขตหรือที่ว่าการเมืองพัทยากรณีอยู่ในเมืองพัทยานะครับ